ตอนนี้ปามกำลังเดินทางไปที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่ดอยอินทนนท์ค่ะ เรานั้นพบกับอาจารย์สดชื่น นักฟิสิกส์ที่สนใจศึกษาปรัชญาวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะคุยกันว่า ลึกๆแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์มองความจริงยังไง พอไปถึงหอดูดาวเนี่ยก็ ตื่นตาตื่นใจมากเหมือนอยู่ในหนังไซไฟอ่ะคือ ที่นี่เป็นหอดูดาวเรียกว่าหอดูดาวแห่งชาติตั้งอยู่บนดอยอินทนนท์แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการศึกษาดาราศาสตร์ในประเทศไทยเลย คือเป็นหอดูดาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ลักษณะโครงสร้างอาคารมันก็จะเป็นอาคารทรงกระบอกสูงขึ้นไปสัก10 เมตรอย่างเงี้ยค่ะข้างบนก็มีโดม กลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ตัวโดมแล้วก็ตัวอาคารชั้นในเนี่ยมันสามารถหมุนได้ ตามพิกัดของกล้องโทรทัศน์ซึ่งจะติดตั้งอยู่ตรงโดมข้างบนสุดอ่ะแล้วกล้องโทรทัศน์เนี่ยมันก็ใหญ่ประมาณไม่ประมาณใหญ่ 2.4 เส้นผ่านศูนย์กลาง 2.4 เมตรคือใหญ่มากอ่ะ แล้วก็ ข้างในเนี่ยคือไม่เคยไปที่หอดูดาวมาก่อน ท้องฟ้าจำลองนี่ก็ ไม่เคยไปท้องฟ้าจำลองแหละ <laughs> คือแล้วก็ไปแล้วก็แบบโหยตื่นตาตื่นใจมาก โดมข้างบนเนี่ยมันเปิดออกมาได้อะค่ะ กว้างสัก3 เมตรถ้าเกิดว่าท้องฟ้าเปิดเนี่ยก็จะเห็น สวยมากแต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยอากาศท้องฟ้าปิดขมุกขมัวแล้วก็มีฝนตกด้วย อากาศหนาวมากอากาศหนาวประมาณสัก 11-12 องศา ถ้าพูดถึงความจริงในแง่ที่เป็นข้อเท็จจริงอะวิทยาศาสตร์มันน่าจะสามารถอธิบายได้อะมันดูเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วที่เที่ยงแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามความคิดของปาล์มอะกฎของวิทยาศาสตร์มันเป็นกฎที่ มันจริงทุกที่อะแล้วมันก็จริงเสมออะอย่างสมมุติว่าปาล์มหยิบก้อนหินขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วปาล์ม ปล่อยลงพื้น มันก็หล่นลงพื้นตามกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตัน ถ้าพรุ่งนี้ปาล์มทำแบบเดิม มันก็ให้ผลไม่ต่างจากตอนนี้ มันไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ปาล์มปล่อยก้อนหินแล้วมันก็จะเคว้งไปในอากาศ เราก็เลยรู้สึกว่ามันนอกจากมันเป็นจริงทุกที่ วันนี้มันเป็นจริงพรุ่งนี้มันก็เป็นจริงด้วย ดังนั้นมันต้องจริงสิกฎของวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า งั้นความจริงทางวิทยาศาสตร์ก็น่าจะเป็นความจริงที่จริงแท้ใช่ไหม
ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นความถูกต้องอันหนึ่ง เท่านั้นเองในขอบเขต อันหนึ่งที่เป็นไปได้แต่นอกขอบเขตอันนั้นเนี่ยที่จริงแล้วมันก็ยังมีอีกเยอะแยะใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะแต่ต่อมาเนี่ยโคเพอร์นิคัสนะฮะเป็นนักดาราศาสตร์คนหนึ่งเขาก็พิสูจน์ได้สมัยก่อนยังไม่มีหรอกคำว่าวิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้ก็คือใช้ปรัชญาธรรมชาติเนี่ยแต่ว่า ค้นคว้าหาความรู้อย่างเป็นระบบ ก็เอาที่สังเกตมั่งที่อะไรมั่งพวกนี้มาเรียบเรียงกันเข้าอย่างเป็นระบบแล้วก็สร้างเป็นกฎเป็นเกณฑ์ขึ้นมา แล้วก็เชื่อว่าก็เนี่ยมันก็มาอย่างนี้เป็นขั้นตอนแล้วนะมีอะไรที่คุณจะแย้งไหม ก็ไม่มีในช่วงนั้นเพราะฉะนั้น โอเคเราก็เปลี่ยนมาเชื่อว่าดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะนี่คือความจริงซึ่งความจริงในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยอย่างที่บอกละมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะว่ายังไงงั้นความจริงยุคสมัยนี้ ยุคสมัยหน้าก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมแล้วเราก็นั่นแหละคือวิทยาศาสตร์คือวิทยาศาสตร์ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยน
ความจริงเรื่องศูนย์กลางจักรวาลค่อยๆเปลี่ยนจากโลกเป็นศูนย์กลางไปสู่ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าจักรวาลที่กำลังขยายตัวไปทุกทิศทุกทางนี้ไม่มีจุดใดเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่แค่นั้นนะคะแม้แต่สิ่งที่เราไม่เคยคิดตั้งคำถามเลยอย่างเช่นของแข็งที่เราจับต้องกันได้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็กลับบอกว่ามันไม่ใช่ของแข็งเสมอไป ในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะเคยมีไหมคะที่เกิดการค้นพบอะไรสักอย่างซึ่งมันหักล้างความเชื่อแบบเดิมที่เคยมีมาแบบที่สุดเลยรุนแรงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
สมัยก่อนฟิสิกส์เนี่ยนะฮะจะเชื่อว่า ไอ้ความเป็นไปทั้งหลายในโลกเนี่ยมันมาจากการแสดงออกเป็นสสาร เป็นวัสดุเป็นวัตถุ กับเป็นคลื่นนะฮะคลื่นนี่เราก็ไม่สามารถจะไปจับต้องไปอะไรมันได้นี่ก็แล้วสองอันนี้ก็มี เขาเรียกว่ามีพฤติกรรมต่างกันมีกฎเกณฑ์ที่จะใช้ต่างกันแต่เนี่ยพอมาถึงยุคของกลศาสตร์ควอนตัมสสารก็แสดงสมบัติเป็นคลื่นก็ได้แล้วคลื่นก็แสดงสมบัติเป็นอนุภาคก็ได้ อันนี้คือมันเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญที่สุด
พออธิบายไปถึงตรงนี้เนี่ยปามก็สงสัยอีกว่า แล้วอย่างนี้ทฤษฎี ใหม่ที่เกิดขึ้น มันจะ มาหักล้างทฤษฎีเก่าในแง่ที่ว่าทฤษฎีเก่าต้องล้มเลิกไปหรือเปล่า อาจารย์ก็บอกว่า มันไม่ใช่แบบนั้นมันอยู่ที่ขอบเขตการใช้งานคือทุกทฤษฎีเนี่ยมันไม่ได้ว่า มีผิดหรือถูกมันอยู่ที่ขอบเขตในการใช้ จากการรับรู้ของคนทั่วไปค่ะวิทยาศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ น่าจะเชื่อถือได้ไม่ใช่น่าจะละค่ะเชื่อถือได้แม่นยำผ่านการทดลอง แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้มีการค้นพบว่าวิทยาศาสตร์มันอาจจะไม่แน่นอนแล้วนะอย่างนี้
มันไม่ใช่อาจจะนะคือมัน
มันไม่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่แน่นอนแต่ว่าเราต่างหากไปยึดติดว่าเขาแน่นอน
แล้วอย่างนี้เราจะเชื่ออะไรได้คะอาจารย์เราจะเชื่ออะไรได้เรา
เราจะเชื่ออะไรก็
อาจารย์
เราก็เชื่อมาเป็นช่วงๆแล้วไงสมัยหนึ่งก็เชื่ออย่างนี้ใช่ไหมคือความเชื่อมันลบล้างได้แต่มันไม่ได้ทำให้ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์เนี่ยลดลง
สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่ความจริงที่ ไร้ข้อโต้แย้งเปลี่ยนแปลงไม่ได้แบบที่ปามเข้าใจก่อนหน้านี้มันก็ยังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเลยไม่มีที่สิ้นสุด